สวัสดีค่ะ ศูนย์ออกแบบบ้าน Full House Design สำหรับ EP นี้นะคะ จะพาทุกท่านมาพบกับบ้านสวน 2 ชั้นนะคะ จะเป็นสไตล์ไทยประยุกต์นะคะ จะให้กลิ่นอายความเป็นไทยชนบทสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ อันนี้จะเป็นงานออกแบบของลูกค้าที่นครสวรรค์นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะให้คอนเซปต์กับทางทีมงานนะคะ ว่าต้องการบ้านสวนที่เป็น 2 ชั้นนะคะ จะเน้นความโล่งโปร่งสบายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยบ้านของลูกค้านะคะ จะอยู่ติดกับริมแม่น้ำ อยากจะได้ในส่วนของดาดฟ้าชั้นบนนะคะ ทางทีมงานของเราก็เลยได้ทำ terrace ยื่นออกมานะคะ เพื่อที่จะได้เป็นดาดฟ้าชมวิวนะคะ จะได้มองเห็นวิวรอบตัวบ้านมองเห็นริมแม่น้ำนะคะ ซึ่งโครงสร้างทั้งหมดของตัวอาคารนะคะ จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ก่ออิฐฉาบปูนกรุด้วยไม้จริงหรือไม้สำเร็จก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นอายความเป็นไทยชนบทแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยรวมของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 468 ตารางเมตรนะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่ฟังก์ชันการใช้งานครบครันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการบ้านสไตล์นี้ แต่อาจอยากจะได้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นนะคะ ก็สามารถแจ้งกับทางทีมงานได้นะคะ จะนำแบบบ้านสไตล์นี้มาเป็นตัวตั้งแบบก็ได้ แล้วก็ ทางทีมงานเนี่ยสามารถออกแบบปรับแบบตามความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งกับทางทีมงานได้เลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของชั้นล่างกันนะคะ ในส่วนของชั้นล่างก็จะเน้นความโล่งโปร่งสบายนะคะ ชั้น1นะคะจะมีพื้นที่ใช้สอย2ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ จะมีโถงรับแขก แล้วก็ระเบียงรอบบ้านนะคะ รวมถึงจะมีห้องซักล้าง แล้วก็ครัวไทยห้องทานอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันในส่วนของชั้น2กันนะคะ ในส่วนของชั้น2นะคะ ก็จะมี2ห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็จะเป็นโถงรับแขกขนาดใหญ่นะคะ และที่สำคัญตัวนี้จะมีระเบียงรอบบ้านนะคะ รวมถึงดาดฟ้าชมวิวนะคะ ถือว่าเป็นระเบียงที่สวยแล้วก็ดาดฟ้าที่กว้างนะคะ เป็นจุดชมวิวรอบบ้านนะคะ จะทำเป็นจุดพักผ่อนส่วนกลางบ้านก็ได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่พื้นที่ใช้สอยครบครันนะคะ เป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวได้เลยค่ะ ท่านไหนนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์รับออกแบบบ้าน FULL HOUSE Design ได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ 082 562 2295 ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ